ผู้ประกาศหนุ่มเคียงข้างให้กำลังใจแฟนนางเอกในวันสูญเสียคุณพ่อ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อทวีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางด้านเบญเรวิญญานันท์ก็ได้โพสต์บรรยากาศพิธีงาน พร้อมเผยภาพหวานใจผู้ประกาศข่าวหนุ่มออฟชัยนนท์หานคีรีรัตน์ ที่ได้เดินทางไปร่วมงาน และคอยเคียงข้างให้กำลังใจนักแสดงสาวในวันสูญเสีย พร้อมเขียนข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกหก ได้ฌาปนกิจคุณพ่อเสร็จสิ้นแล้วค่ะ การสูญเสียครั้งใหญ่และครั้งแรกในครอบครัวของเบนเพิ่งผ่านไป เบนขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เบนและครอบครัวมากๆนะคะ เบนได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ส่งพวงหรีดมาให้ รวมถึงทุกท่านที่ร่วมเงินบริจาคมาให้ด้วยค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพงานศพพี่มดดำและทางช่องวัน สามสิบเอ็ด มากๆค่ะ การสูญเสียครั้งนี้ทำให้เบนเติบโตขึ้นในอีกเวอร์ชันหนึ่ง ต่อไปนี้เบนต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว เบนสัญญานะพ่อว่าเบนจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุด พ่อไม่ต้องห่วงแม่ ไม่ต้องห่วงลูกหลานนะ หลับให้สบาย คอยส่งกำลังใจให้เบนบนฟ้านะ พ่อจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป ปลอ ขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ ที่ช่วยจัดงานพ่อให้สมบูรณ์ที่สุดค่ะ